สืบเนื่องจากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกมากล่าวว่าประชาชนบางส่วนเริ่มละหลวมกับมาตรการป้องกันโควิดพวกเราทุกคนจะต้องอยู่ร่วมกับโควิดให้ได้โดยระมัดระวังรัฐบาลไม่ต้องการให้มีการล็อกดาวน์ประเทศอีกโดยไม่จำเป็น ทั้งหมดทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดี เอ็ม เอช ที ที การจัดงานเลี้ยงหรือการจัดงานศพต่างๆจะต้องมีความระมัดระวัง จนกระทั่งเรื่องราวดังกล่าวกลายเป็นประเด็นดราม่า ล่าสุดทางด้านกบไมโครได้แคปภาพข่าวจากสื่อแห่งหนึ่งที่มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายกรัฐมนตรีได้ให้ธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตอบคำถามสื่อมวลชนตามที่กรณีสบคห่วงเกิดคลัสเตอร์ผู้ติดเชื้อใหม่ อีกทั้งประชาชนบางส่วนเริ่มละหลวมกับมาตรการป้องกันโควิดว่า ทุกคนเนี่ยจะต้องไม่ละหลวมในการดำเนินตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขทั้งภาคธุรกิจหรือธุรกิจบันเทิงจะต้องไม่เห็นแก่ตัว โดยไม่เห็นแก่รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างไม่ระมัดระวังนะประเทศก็จะก้าวหน้าต่อไปได้พวกเราทุกคนจะต้องอยู่ร่วมกับโควิดให้ได้โดยระมัดระวัง รัฐบาลไม่ต้องการให้มีการล็อกดาวน์ประเทศอีกครั้งโดยไม่จำเป็น ทางด้านกบไมโครก็ยังได้แสดงความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบยาวเหยียดว่า ธุรกิจบันเทิง จะต้องไม่เห็นแก่ตัว โดยไม่เห็นแก่รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างไม่ระมัดระวัง อะไรเจาะปากมาพูดเหรอครับ รู้ไหมว่าคนในแวดวงบันเทิงเกือบทั้งหมดเนี่ยแทบจะไม่มีรายได้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้ จนป่านนี้ ยังไม่เห็นสภาพฟื้นคืนปกติเลยแม้แต่น้อย มันไม่ใช่ว่าคนอย่างพวกผมมีเงินประจำเดือนละแสนแล้วโลภอยากได้เพิ่มอีกแสน ในความจริงคือมันไม่มีไม่เหลือ ขายเครื่องมือหากินเพื่อประทังชีวิต ทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดอยู่อย่างสมถะและสงบนิ่งที่สุด โคตรบ้าเลยพูดมาได้อย่าเห็นแก่รายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ตีนลอยบนหอคอยงาช้าง จะพูดอะไรคิดถึงพื้นดินบ้าง ว่าชีวิตจริงมันเป็นยังไง หัดคุยกับคนที่ไม่ใช่ขุนพลอยพยัคฆ์บ้างกบไมโครได้แสดงความคิดเห็นไว้
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ